Scatter มาสองตัว ยังไงจังหวะนี้มาสองตัวแรกต้องเข้าแล้วมั้ง ไม่น่าพลาด โอ้โหไม่เข้านะท่านผู้ชมก็นึกว่าจะเข้านะ มาสองตัวแรก อืมรู้สึกว่าเล่นเว็บนี้นะครับ รอบนอกไม่ค่อยจ่ายนะ แต่ข้างในฟรีเกมนี่คนละเรื่องอะไร โอ้โหดูดิขนาดได้นักมวยยังไม่จ่ายให้ผมเลย แต่สามร้อยแปดสิบ ไปเล่นเกมแมวมาก็อย่างเงี้ยแหละนะครับท่านผู้ชม รอบนอกไม่ค่อยมีตัวจ่ายนะ แต่พอซื้อโบนัสนะครับหรือว่าเข้าโบนัสอะโหจ่ายแม่งโคตรสุดเอามาเปิดโทโบดีกว่า เปิดเกมมันชอบโทโบนะท่านผู้ชมลองดู อืม อุ้ยเรียบร้อย scatter สี่ตัวด้วย เข้าฟรีแล้วนะครับท่านผู้ชมดูกันว่าฟรีจะจ่ายโหดอย่างที่ผมเคยพูดไปหรือเปล่านะครับ ลุ้นนักมวยโอเคนักมวยมาก่อนสองตัวขอเลี้ยงสวยๆ ได้อยู่ ขอนักมวยมาอีก อืมขอนักมวยสักสามสี่ตัว เฮ้ยนักมวยไม่ออกเลย ขอสักสามสี่ตัวเพื่อน ให้หน่อยขอหน่อย โอเคมาสามตัวแบบนี้ก็แจ่มดีครับอืมเรียบร้อยเงินรางวัลก็โต ก็หยุดไปเลยสามร้อยห้าสิบห้าบาท แล้ววายล็อกกันแบบนี้นะ อืมนึกว่าจะได้รางวัลก้อนโตทุกรอบ นักมวยมาอีกตัวครับผมเลี้ยงยังไงหนอโอ้อยู่ข้างบน ได้เงินรางวัลก้อนโตมาอีกสองร้อยสี่สิบสองบาท ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้นักมวยเต็มจอเลยนะ เหมือนจะได้รางวัลใหญ่ทุกเปิดแล้วว่ะท่านผู้ชม โอเคเหลือสี่รอบ รัวๆยาวๆ สามเปิดสุดท้าย โอ้โหอยู่ไปเข้ามาเชื่อมแถวแรกอีกก็แจ่มดีครับสามห้าห้า โอ้ได้มาพันเก้าแล้วนะท่านผู้ชมเอ้ารอบนี้ไม่ได้เงินรางวัลก้อนโต อันนี้ก็เงินรางวัลก้อนโตไปครับผม โอ้เบ็ดสิบบาทท่านผู้ชมแตกยังโหด ได้มาสองพันหนึ่งนะครับ แตกโหดมาก มาขอลองเบ็ดร้อยหน่อยกันแล้วกันสักสิบที เดี๋ยวฟรีจะโฟกเข้าอีก เบ็ดร้อยนะถ้าได้เข้านะน่าจะจ่ายโหดเลย หาง โอ้โหนักมวย โอ้สองพันสามเนี่ยท่านผู้ชมดูดินักมวยโคตรเยอะโอ้ scatter สองตัว ได้ปั่นเกินสิบทีแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้มาสองพันกว่าบาทนะครับ รอบนอกไม่ค่อยจ่ายจริงๆว่ะ โอ้ scatter สองตัวก็มาบ่อยเหมือนกันนะ ตัวที่สามมันไม่เข้าให้เลยวะ โชว์ bet ร้อยหน่อยเพื่อน ขอฟรี bet ร้อยสักที นักมวยไม่จ่าย โอ้ เอาแล้วไง เหลือหกร้อยกว่าบาท ชิหายแล้ว โอ้ scatter ขอหน่อยเถอะขอฟรีหน่อย ได้กลับไปเล่นเป็นสิบบาทโอเค ฟรีเข้าครับผม อ๋อ เหลือสามสิบเจ็ดบาทสุดท้าย ตอนเล่น bet ร้อยฟรีไม่เข้านะ พอ bet สิบบาทแม่งเข้า โอ้อย่างเชี่ยเลยท่านผู้ชม รอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะได้วายดีๆเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะ นักมวยออกน้อยมาก เหลือฟรีอยู่ห้ารอบแล้วอุ้ย รอบนี้ โอ้โห ออกเยอะเกิน โอ้โห แล้วดูเรียงกันแบบนี้ท่านผู้ชม อย่างสวย โอ้โห พันห้าครับผม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรางวัลใหญ่ทุกดอกเลยนะ โอ้โห ดูวายดิ วายโคตรเยอะ กดหยุดไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ เหลือฟรีอยู่สามรอบ อื้อหือ ไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะ ถ้ามันเข้าตอนเบ็ดหนึ่งร้อยบาทนะ จะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้โห แล้วดูเรียงกันดิ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ เปิดสุดท้าย ขอนักมวยอีกสองตัว อืม ไม่ได้ครับผม กดหยุดไปอีกครับผม โอ้โห รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ แล้วดูวายดิท่านผู้ชม ในรูปหน้าปกสวยๆเลยนะ เข้าแบบนี้ ขอเพชรหนึ่งร้อยไหม ลองดู มันต้องเข้าสักรอบนะ เอางี้ดีกว่า เหลือสองพันห้าร้อยผมพอนะครับ ผมจะไม่เล่นละ กะว่าจะมาเล่นให้มันแตกสักหมื่นสักหน่อยนะครับ อุ๊ เหลือสองพันห้าร้อยพอดีแล้วเข้าฟรีครับผม แบบนี้ก็สวยดีครับ แล้วยิ่งรอบโบนัสเกมนี้จ่ายโคตรดีนะ นักมวยมาก่อนเลยสามตัวครับผม ถ้าได้เหมือนรอบที่ผ่านมาตอนเล่นเป็นสิบบาทนะบอกเลย เป็นมหาเศรษฐีก็วันนี้แหละ โอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเลยอะ นักมวยมาอีกได้ไหม ขอนักมวยมาอีกได้ไหม โอเคให้มาอีกสองตัวขอตรงนี้หน่อย อื้อหือ เรียงกันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ สามเปิดสุดท้าย นักมวยมาอีกสองตัวครับผมเยี่ยมแล้วมีวายล้อเชื่อมนะฮะแบบนี้ก็เงินรางวัลก้อนโตดีครับ โอ้โหหมื่นสองครับผม ไอ้ ยังโหด นักมวยมาอีกตรงนี้ จะไปอยู่ตรงนี้นะครับกดหยุดไปอีกครับ เปิดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม โอเค เรามาสรุปยอดกันนะครับว่าฟรีนี้ได้มาทั้งหมดกี่บาทนะครับท่านผู้ชมได้มาทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทได้โคตรเยอะนะครับ